นอกจากการสร้าง Product แล้วนะครับ เราก็มีการนำตัวเองนะครับเข้าไปศึกษาแล้วก็เข้าไปร่วมสร้างในพื้นที่ใหม่ๆ ในโลกของบล็อกเชนด้วย
เรามีการลงทุนใน Tech Startup ทั่วโลก โดยที่เรามีเป้าหมายที่จะเป็น Top Venture Capital Fund ในภูมิภาคอาเซียนค่ะ
ที่ เท็น เอ็กซ์ นะคะเราก็เชื่อว่าคนเป็นฟันเฟืองสำคัญในการสร้างนวัตกรรมต่างๆนะคะ SCB เท็น เอ็กซ์ นะคะก็เป็น Venture Capital แล้วก็ Innovation Arm ของ SCBX Group นะคะเราก็คือมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับกลุ่มนะคะผ่านกระบวนการสร้างแล้วก็การลงทุนเรียกว่าเป็น Moonshot Mission ค่ะ Moonshot Mission นะคะก็คือการที่เราพยายามแสวงหาโอกาสใหม่ๆนะคะผ่านเทคโนโลยีต่างๆที่เราเจอจากการลงทุนการสร้างต่างๆเพื่อที่จะสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดให้กับกลุ่มค่ะ เท็น เอ็กซ์ เองนะคะเราก็มีvision สามอย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกเราก็ตั้งใจจะเป็นผู้สร้างยูนิคอร์นในไทยนะคะอย่างที่สองเราอยากจะเป็นนักลงทุนระดับ regional นะคะแล้วก็อันที่สามคือเราตั้งใจที่จะเป็น employer of choice โดยเฉพาะ digital talent ค่ะ mission ของ เท็น เอ็กซ์ นะคะก็ยังเหมือนเดิมคือการสร้างขีดความสามารถใหม่ๆผ่านการสร้างแล้วก็การลงทุนใน tech ค่ะ Area focus นะคะเราก็ปรับให้ชัดเจนมากขึ้นปัจจุบันเนี่ยเราก็มาโฟกัสที่ตัว blockchain เป็นหลักจะเส้นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ blockchain นะคะได้แก่ตัว digital asset เว็บ ทรี Metaverse ค่ะแล้วก็รวมไปถึง Deep Tech ด้วยค่ะ
ทีม Venture Builder นะครับก็มีจุดมุ่งหมายสำคัญนะครับในการสร้างไทยยูนิคอร์นตัวต่อไปนะครับแล้วก็เป็นผู้นำในการสร้างนะครับ disruptive technology ใหม่ๆ ให้กับประเทศไทยครับและนอกจากนั้นเนี่ยเรายัง explore area ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ deep technology นะครับอย่างเช่น artificial intelligence Internet of Things Cyber Security นะครับแล้วก็ เอ อาร์ กับ วี อาร์ ครับทีม Venture Builder นะครับก็มี สี่ กลยุทธ์หลักด้วยกันนะครับข้อ หนึ่ง เลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการกำหนดแนวทางนะครับว่าเรามี Product ที่ชัดเจนว่าเราต้องการที่จะสร้าง Product ใน industry ไหนนะครับข้อสองเนี่ยกลยุทธ์ของเราเนี่ยคือการตั้งตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ Digital Talent นะครับหรือเราเรียกว่า Digital Talent Hub เรารวบรวมคนเก่งๆนะครับที่มีความสามารถจากหลากหลายแขนงนะครับมารวบรวมอยู่ที่เดียวกันเพื่อให้เขาได้ค้นหา จุดแข็งจุดอ่อนของตนเอง กลยุทธ์ข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของการสร้าง Networking นะครับการสร้างธุรกิจที่ดีนอกจากว่าจะมีไอเดียที่ดีมี Founder ที่ดีแล้วเนี่ยเรายังคงต้องมี Network ที่ดีด้วย และกลยุทธ์ที่สี่นะครับก็คือการสร้างแพลตฟอร์มที่สนับสนุนให้ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ผู้ที่ต้องการที่จะเป็น Founder มือใหม่เนี่ยสามารถที่จะได้แรง support จากผู้คนต่างๆ ที่อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันนี้ นอกจากการสร้าง Product แล้วนะครับเราก็มีการนำตัวเองนะครับเข้าไปศึกษาแล้วก็เข้าไปร่วมสร้างในพื้นที่ใหม่ๆ ในโลกของบล็อกเชนด้วย ไม่ว่าจะเป็น T-POP เป็น SkinX โกดังไฟฟ้า หรือแม้กระทั่ง ApeBoard ในโลกของ เว็บ ทรี นะครับในส่วนล่าสุดนะครับ SCB เท็น เอ็กซ์ ของเราเนี่ยก็เพิ่งได้เปิดพื้นที่ใหม่นะครับที่เราเรียกว่า District X นะครับซึ่งเป็น เว็บ ทรี Collaborative Space นะครับที่ให้ partner แล้วก็ผู้ที่ กำลังสร้าง Product ใหม่ๆเนี่ยอยู่ในท้องตลาดเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งใน District X นี้นะครับก็จะมีแบ่งพื้นที่ออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับพื้นที่แรกก็คือ Exponential Hub นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ที่เราเปิดให้บริษัทที่เราได้เข้าไปร่วมลงทุนเนี่ยได้มาเปิดออฟฟิศและเปิด Hub ของตัวเอง ในส่วนที่ สอง ของเรานะครับเราเรียกว่า Hacker House นะครับหรือเป็นพื้นที่เปิดนะครับที่เราเชิญชวนนะครับให้ผู้พัฒนาไม่ว่าจะเป็นฝั่งธุรกิจ หรือฝั่งเทคนิคก็ตามเนี่ยสามารถมานั่งรวมกันนะครับเพื่อมา collaborate แล้วก็คิดหาไอเดียใหม่ๆนะครับ
ทีม Venture Capital ของ S C B เท็น เอ็กซ์ นะคะ มี investment focus ใน area ของ emerging disruptive technology ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน blockchain digital asset DeFi FinTech รวมถึง Deep Tech ด้วยค่ะ เราลงทุนเพื่อ strategic return และ financial return ซึ่งที่ผ่านมา S C B เท็น เอ็กซ์ เรามีการลงทุนใน Tech Startup ทั่วโลก โดยที่เรามีเป้าหมายที่จะเป็น Top Venture Capital Fund ในภูมิภาคอาเซียนค่ะ เรายัง support ecosystem ด้วยการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ DeFi และ เว็บ ทรี นะคะ โดยที่เรามีการจัดงานประจำปีชื่อว่า Redefine Tomorrow มา สาม ปีซ้อนแล้วค่ะ ซึ่งเราเชิญผู้เชี่ยวชาญระดับโลกในวงการของ DeFi และ เว็บ ทรี มาให้ความรู้มาให้ Insight ในโลกการเงินยุคใหม่ค่ะ อย่างปีที่ผ่านมานะคะ เราได้รับการจัดอันดับจาก ซี บี Insight เป็น Top ทู CVC จากทั่วโลกใน Category ของ FinTech และ Top แปด CVC ในการจัดอันดับภาพรวมค่ะ
พนักงานที่ เท็น เอ็กซ์ นะคะ ก็เราเรียกว่าเป็น เท็น เอ็กเซอร์ นั่นเองนะคะ เรามี core value ด้วยกันอยู่ ห้า อย่างด้วยกันนะคะ สั้นๆ เรียกเรียกว่าเป็น Boost ละกันค่ะ เป็น B O O S T ซึ่งย่อมาจาก Boldness Ownership Open Speed แล้วก็ Trust for Impact ค่ะ ซึ่งเราเชื่อว่า core value เหล่านี้นะเป็นส่วนช่วยในการไกด์การทำงานของเราเพื่อให้บรรลุ Moonshot Mission ของเราค่ะ
ในการทำงานเนี่ยต้องบอกว่าทีมของเราเนี่ยค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นภาพของการที่ทุกคนเนี่ยจะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกันนะครับในการโยนไอเดียต่อกัน ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะหาอะไรที่ challenging นะครับ
ที่ เท็น เอ็กซ์ นะคะ เราก็เชื่อว่าคนเป็นฟันเฟืองสำคัญในการสร้างนวัตกรรมต่างๆนะคะ จุดเด่นของ เท็น เอ็กซ์ นะคะ เราก็จะมีลักษณะการทำงานที่เหมือน Tech Company หรือว่าเหมือน Startup นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็มีความมั่นคงเหมือน Corporate ค่ะ ก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ S C B เท็น เอ็กซ์ นะคะ